สักวันหนึ่งถ้าเกิดจีนเขาออกยาอีกตัวหนึ่งมาบอกว่ามะเร็งตัวนี้รักษาไม่ได้ของผมรักษาได้คุณจะเอาไหมแพ้ชนะอยู่ที่เทคโนโลยี เพราะมาเติมเต็มเราแต่ถ้านั่งลงไปแล้วทุกห้องทุกคนเห็นด้วยกันเนี่ยก็ต้องกลับไปคิดดูว่ามันใช่หรือเปล่า นะครับ
ตอบคำถามพี่ด้านหลังเลยนะคะ ที่ถามมาว่าทำการบ้านมาเสร็จแล้วแล้วเพื่อนไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะ อันนี้เฮียบอกเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำ
ใช่ครับเราก็จะรู้อีกมุมหนึ่งไงอย่างน้อยๆของเขาอาจจะผิดแต่เราก็จะรู้ว่าโอ้มนุษย์มันคิดอย่างนี้ได้ด้วย
แต่เราจะไม่เป๋ใช่ไหมคะเฮีย
นะครับ มันไม่เกี่ยวนี่ความคิดของเขา การตัดสินใจอยู่ที่เรา ใช่ไหมครับสมมุติว่ามี ทำไมเวลาเราเดินหมากหรือว่าหมากล้อมหรือทางไหลอ่ะคนที่ชนะเขาคิดมากกว่าเราอีกมุมหนึ่ง คิดไกลกว่าเราอีกก้าวหนึ่งเขาก็ชนะที่หนึ่งมีคนเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะคือเรายิ่งรู้รอบข้างเนี่ยเรายิ่งได้เปรียบกว่าเขาแต่เราไม่ต้องไปทำตามเขานะมันอาจจะมีวิอย่างผมอ่ะอันนี้เป็นวิธีผมคุณอาจจะไม่ต้องทำตามนะแต่คุณอย่างน้อยๆคุณรู้ว่าอ๋อเขามีคนที่ทำอย่างนี้แล้วได้ตังค์ นะครับ
ก็เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามเดี๋ยวถามได้นะคะ แต่ระหว่างนี้จะถามไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราคุยกันในสภาพที่ตลาดปกติเฮีย
ครับ
แต่สิ้นปีเราจะมีเลือกตั้ง
ครับ
เฮียให้น้ำหนักไหมกับใครจะมาใครจะไป
หมายถึงอเมริกาหรือว่า
ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของอเมริกา เราต้องยอมรับนะครับคือ จีนจะเก่งยังไงก็แล้วแต่เขาก็ยังไงก็เป็นเบอร์หนึ่งอยู่ดี เราต้องยอมรับแต่ว่าการห่างกันอ่ะมันค่อยๆถูกบีบลงไปเพราะฉะนั้นอ่ะ โลกตอนนี้มัน แบ่งเป็นสองซีก อันนี้ก็แก้ไขไม่ได้ไม่ใช่ว่าใครจะมาก็แล้วแต่เนี่ยแล้วทำให้ ไม่ดีกันเป็นไปไม่ได้ครับ ก็ผมเก้าอี้ผมนั่งอยู่อะเก้าอี้เบอร์หนึ่งมันมีตัวเดียวแล้วคุณประชิดเข้ามาแล้วบอกว่าเชิญลงไปให้คุณนั่งไม่มีใครยอมหรอก แล้ว จีนอะ เวลาเนี้ยในการทำธุรกิจแบบนี้นะเขาก็จะเจอปัญหา เจอปัญหาตอนนี้เจอปัญหาที่ยุโรปแล้ว รถเขาขายอยู่2 ล้านเขาบอกเข้าไปล้านหนึ่งแล้วดีกว่าของคุณ ทุกคนก็ต้องขึ้นภาษีสิแม้แต่ตุลากีตอนนี้มันก็ยังจะเก็บภาษี เพราะอะไร เพราะว่า หลักการคิดไม่เหมือนกันทุนนิยมเราลงทุนไปเราต้องได้ตังค์ของสังคมนิยมเขาคิดว่าทุกคนก็ต้องใช้รถได้เหมือนกันทำไมของคุณรวยแล้วคุณได้ใช้ทำไมคนจนไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นอ่ะการขัดแย้งพวกนี้จะมากขึ้น จะแก้ไขไม่ได้อันนี้เป็นสัจธรรม แต่มันจะมีจุดที่ ชนะแพ้ชนะ คือเรื่องเทคโนโลยี เพราะว่า สักวันหนึ่งถ้าเกิดจีนเขาออกยาอีกตัวหนึ่งมาบอกว่ามะเร็งตัวนี้รักษาไม่ได้ของผมรักษาได้คุณจะเอาไหม ใช่ไหมครับ แพ้ชนะอยู่ที่เทคโนโลยี นะครับจุดสุดท้าย แต่พวกนี้มันไม่ใช่ที่เราคุยกัน5 ปีหรอกมันอาจจะต้องใช้เวลา10 ปี20 ปี1รุ่นของคนจนถึงจุดสุดท้ายเนี่ยมันถึงจะ merge เข้ามา merge กลับเข้ามาตอนนี้คือกำลังแยกอยู่ ก้อนหนึ่งอ่ะกำลังแยกออกมาอยู่ นะครับ เป็นอย่างนี้ใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆ
แต่เราจะไม่เห็นแบบ สงครามการค้าเหมือนในอดีตใช่ไหมเฮียหรือว่ามันจะมีอะไรที่รุนแรงเหนือความคาดหมายของเรามากกว่านี้ไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาที่เราจะไปประเมินภาพรวมสำหรับการลงทุนน่ะเราอาจจะต้องเอาเรื่องพวกนี้เข้ามาคิดด้วย
สงครามการค้าจะรุนแรงขึ้น สงครามที่เป็น สงครามร้อนที่ใช้ปืนมายิงเนี่ย จะมากขึ้นทั่วโลกแต่เป็นสงครามเล็กๆเพราะว่ามันต้องให้เกิดการขัดแย้งกันมันถึงจะ stable คือ
อืม
พวกนี้มันเกี่ยวกับในเรื่องของรัฐศาสตร์ไม่ใช่
3.3 โปรใหญ่ครั้งแรกของปี CSI Pack คอร์สการลงทุนออนไลน์ที่คุ้มค่าที่สุด สมัครวันนี้ลดกว่า 70%สามารถเรียนรู้ได้กว่า 600 วิดีโอ พร้อมอัปเดตเนื้อหาใหม่ตลอดทั้งปี ลงทุนความรู้เริ่มต้นเพียง 1,990 บาท มีแพ็กเกจให้เลือกตามสไตล์ของคุณ ทั้งรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน และรายปีที่คุ้มที่สุดตกเพียงวันละ 13 บาท โปรดีๆ แบบนี้เฉพาะวันที่ 3 ถึง 5 มีนาคม 68 นี้เท่านั้น สมัครเลย สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร 081-173-9000 081-173-9000
รัฐศาสตร์ประวัติศาสตร์ถ้าเวลาข้างนอก มันเกิดมีปัญหาขึ้นมาภายในจะเป็นปึกเพ่นกัน อันนี้คือ ผู้นำทั่วโลกเขาถ้าใครเรียนในเรื่องรัฐศาสตร์มาเขารู้อยู่แล้วถ้ามีปัญหาก็เอาปัญหาตรงนี้ผลักดันไปต่างประเทศตัวนี้จะเยอะขึ้น แต่ สงครามที่แบบเต็มรูปแบบแล้วแบบเป็นมาชนกันอันเนี้ยไม่มีแล้วนะโอกาสนี้ผมคิดว่าต่ำมากแล้วต่ำมากแล้ว ต่ำมากแล้ว ประมาณ2 เดือนที่แล้วผมยังบอกว่ามีโอกาสที่แบบเกิดสงครามโลกที่แบบรุนแรงขึ้นมาได้แต่ตอนนี้ต่ำลงไปแล้วแต่สงครามที่เล็กๆอ่ะมีมากขึ้นแน่นอน ข้อที่หนึ่งก็คืออเมริกาเริ่มถอนทหารมันจะเกิดสุญญากาศ อำนาจการควบคุมเขาน้อยลง พื้นที่อ่ะอย่างเช่นพม่าอย่างเงี้ยตอนนี้ลุยกันกี่ก๊อกก็คือการควบคุมมันน้อยลง ถ้าอเมริกาตอนนี้มีหลายร้อยฐานทัพอยู่ทั่วโลกถ้าเขาถอนทีหนึ่งปุ๊บตรงนั้นถ้าไม่มีใครเข้าไปเสริมนะครับลุกเป็นไฟเพราะต่างคนต่างไม่ยอม นะครับ แต่ว่าถ้าจีนอเมริกาหรือรัสเซียอเมริกาที่แบบดุยกันแบบเต็มรูปแบบอะไม่มีแล้วนะไม่มีสงครามโลกแบบอย่างนั้นเห็นอีกแล้ว เพราะว่าเทคโนโลยีบางอย่างอะ มันมีแพ้ชนะไปแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราจะไม่เห็น
อืม
อันนี้โชคดีนะโชคดีของพวกเรา
ค่ะ
คือถ้า เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าต่อยกันแล้วเราแพ้อะไม่มีใครกล้าต่อยแต่ถ้ามันสูสีกันอะพอต่อยได้อะต่อยกันแต่รู้อยู่แล้วถ้าขึ้นไปเวทีก็โดนน็อกเขาก็จะไม่ทำนะครับ
อันนี้คือไม่ว่าใครจะมา
ไม่แก้ไขไม่ได้อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วแก้ไขไม่ได้ เพราะอะไร
เพราะอะไรคะเฮีย
มันเป็นอุดมการณ์
อืม
มันเกี่ยวกับเรื่องของอุดมการณ์มันเกี่ยวกับเรื่องค่านิยมอย่างรัสเซียกับยุโรปอย่างเงี้ยรัสเซียกับยูเครนอย่างเงี้ย มันก็แก้ไม่ได้อยู่แล้วคือ แพ้ก็ไม่ได้ยุโรปให้ยูเครนแพ้ไม่ได้ รัสเซียก็แพ้ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ลบอย่างนี้ไปอ่ะก็ลบไปเลยผลักไปผลักมาถามว่าถ้าจะเต็มรูปแบบอ่ะ3 เดือนก็จบ แต่มันไม่ได้เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของอุดมการณ์มันเกี่ยวกับเรื่องของ จิตใจของคนอ่ะมันจะปรัชญาในการดำรงชีวิต อย่างศาสนาเราอย่างเงี้ยเรานับถือศาสนาพุทธใช่ไหมครับเรากว่าจะไปเชื่ออีกเรื่องหนึ่งอ่ะผมว่ามันต้องใช้ หนึ่งกี่รุ่นหรือว่าเชื่อตั้งแต่เด็กๆอ่ะอย่างลูกชายผมอย่างเงี้ย5-6 เดือนอย่างเงี้ยแม่สวดมนต์อยู่เขาก็จะสวดอย่างเงี้ยตอนนี้3 ขวบอาม่าสวดมนต์เขาก็สวดมนต์ได้เขาก็นั่งคือแล้วถ้าโตขึ้นแล้วบอกว่าคุณไม่ได้นะคุณต้องมาเชื่ออีกแบบหนึ่งพวกนี้ มันไม่ได้ครับการปกครองอ่ะ มันแต่ว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องลงทุน
ค่ะ
ครับ
ถ้างั้นเราไม่ต้องรอวิกฤตโลกที่เป็นสงครามโลกครั้งที่3แล้วไม่ต้องรอ
ไม่โอกาสน้อยมากแล้ว
แต่เราจะเจอสถานการณ์คลุมเครือคลุมเครือแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่แล้วจะกินยาวด้วย
ให้เราได้ลุ้นเนาะใครที่ตุนทองไว้เดี๋ยวอาจจะต้องพิจารณานิดนึงนะคะเพราะว่าหลายคนบอกว่า
ครับ
<laughs> ตุนทองไว้สงครามโลกจะมานะคะเฮีย
ครับ
ณวันนี้เราฟังเรื่องของประสบการณ์การลงทุนในหุ้นจีนของเฮียเหลียนไปมีใครที่ลงทุนในหุ้นจีนอยู่แล้วบ้างคะ2 3 4มี4ท่าน 5ท่าน
ครับ ครับ
ที่เหลือคือยังไม่ได้ลงทุนเพราะอะไรคะ ยังไม่กล้าไป จริงๆอ่ะหุ้นจีนอ่ะแต่จะบอกว่าจะมีปัญหาเรื่องการหาข้อมูลที่มันเป็นภาษาจีนแม้ว่าจะน่าจีนมากก็ตาม
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ